ค่ะ
พอรู้ว่าเดี๋ยวต้องได้เล่นฉีกมาลานิดหนึ่งนี่เตรียมฝึกเออ
อยากเล่นเลย ก็เตรียมฝึกก็อยากอยากเล่นเลยแต่ว่าแบบตัวริต้าชอบความท้าทายอยากลองเปลี่ยนเราเป็นนักแสดงริต้าแบบมาเล่นอยากให้อยากลองเปลี่ยนตัวเองไปเรื่อยๆค่ะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นนางเอกหรืออะไรเลยแต่ขอได้
อืม อืม อืม
ลองอะไรใหม่ๆบ้าง
อื
ค่ะ
มแต่ก่อนหน้านี้เคยไหมเคยได้ร้ายมันเคยไม่เคยเลย
ค่ะ เคยแบบตอนนั้นสุสานภูเตสวนก็ไม่ได้ร้ายเพราะว่ามันเป็นเป็นโดนสิงอะไรแบบนี้โดนผีสิงอะไรเงี้ยค่ะ
เออไม่ ใช่ ใช่ แต่อันนี้คือจะได้ร้ายแบบเต็มเต็มเออ
อันนี้จาก character ของเราเราเป็นคนแบบนี้อะไรเงี้ยก็ไม่ได้ร้ายคือเขาเป็นคนดีแต่ว่าตัวเขาจะแบบ
อืม เออ
มีเรื่องราวของตัวเองเป็นคนขี้วีนขี้นู่นขี้นั่นขี้นี่เยอะอะค่ะเรื่องเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าปีนี้ควรจะได้เห็นอ่า character ของเราที่แปลกไป
ที่หลากหลาย
ที่ที่แปลกไปก็อยากให้คนดูดูแล้วก็มองว่าริต้าเป็นเอ่อเป็นนักแสดงคนหนึ่งอย่าไปอินกับบทมากเราไม่ใช่คนแบบนั้นอะไรเงี้ยอย่างบางทีตอนที่ริต้าเล่นสุสานภูเตสวนคนก็แบบไม่ชอบตอนริต้าแบบมาเป็นร้ายอะไรเงี้ยโดนสิงเขาก็จะแบบรับไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะริต้าก็จะโดนแบบนี้บ้างอะไรเงี้ยก็บอกอยากให้คนดูดูแล้วเออมันคือการแสดงค่ะ
อืม อืม อืม
ค่ะ
อัปเดตเรื่องหัวใจบ้างนิดนึงณตอนนี้
ค่ะ
ยังโสดอยู่เหมือนเดิม
ก็ยังโสดอยู่ค่ะก็ยังโสดอยู่
อืม อืมเนี่ย
ก็เพิ่งกลับมาเองอะค่ะ
อืม
มีใครเข้า
ยังไม่
อย่าง
มาไหมอะไรอย่างเงี้ย
ได้สานต่ออะไรยังไงกับใครเลยค่ะ
เออ ไม่อย่างหลายคนยังรู้ว่าเอ๊ะแล้วกับข่าวที่มีข่าวด้วยกันต่อไปยังได้คุยกันอยู่ไหม
ค่ะจริงๆเป็นเพื่อนกันนะคะก็ยังคุยกันอยู่ค่ะ
อืม อืม
ก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็เป็นแบบนี้ก็มีความสุขดีเป็นแบบเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แต่เหมือนมีหลายคนค่อนข้างลุ้นเหมือนกันนะเพราะว่าเหมือนกับเราก็เอ้ยดูน่าจะแบบอะไรอย่างนี้
ก็ต้อง ค่ะก็คนค่ะใช่นักคงนักข่าวหลายคนก็มาพูดกับริต้าแต่ว่าก็ต้องรอรอดูลองลองคุยคือลองศึกษากันไปอะค่ะยังไม่รีบร้อน
อืม อืมอาจจะเพราะว่า อืม
ก็มีบ้างค่ะก็มีบ้างตอนไปริต้าก็ไปเลยอะค่ะไม่ได้ไม่ได้
อืมเออ
ค่ะก็ตัดสินใจทิ้งแบบทิ้งงานทิ้งอะไรไปเลย
ไป อืมก็เหมือนแบบว่าริต้าเหมือนโสดมานานแล้วเหมือนกันอะไรอย่างนี้คนก็รอรอดูเอ๊ะเมื่อไหร่จะเมื่อไหร่จะ
ค่ะ ก็ไม่รีบร้อนนะคะ
อืมไม่เหงาหรอ
ก็ค่อยๆดูเหงาบ้างแต่ว่าก็ทำงานนะคะก็ไม่ไม่อยากรีบร้อนก็อยากเจอคนที่เข้ากับเราได้จริงๆนะคะ
อืม อืม ไม่ได้ปิดใช่ไหมคะว่ายังไม่อยากมีไม่เอา
อ๋อไม่เลยค่ะไม่เลย
อืม อืมจริงๆเรามีวาดภาพไว้แบบไหนไหมว่าแบบไหนที่เข้ามาแล้วแบบถ้าโดนมันต้องใช่แบบนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่รู้สิไม่มีนะก็จริงๆแล้ววาริต้าว่าถ้าเข้ากันได้คุยกันรู้เรื่องแบบ
เออ อืม
คุยกันรู้เรื่องแล้วเราอยู่ด้วยแล้วมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะคงประมาณอย่างนั้นมากกว่าไม่จำเป็นว่าจะต้องยังไงเดี๋ยวลองคุยคุยกันดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อย่างบางคนอาจจะติดภาพว่าริต้าเป็นคนแบบโหดูสูงดูแบบ
โอ้ไม่เลยแต่
แตะต้องยากอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นเป็นภาพที่แบบว่าเนี่ยถ้าริต้าเป็นเจ้าหญิงบ้างอะไรบ้างแต่จริงๆแล้วริต้าแบบเป็นคนเซอร์มากติดดินมากค่ะ
ละครเนี่ยเอ อ อืม จำเป็นไหมว่าผู้ชายเข้ามาก็ต้องแบบเซอร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โอ๊ย ไม่ไม่ไม่จำเป็นนะคะก็อย่างที่บอกว่าถ้านิสัยเราคุยกันรู้เรื่องแบบเข้ากันได้แล้วก็แบบยอมรับในอาชีพเราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็ดีค่ะก็อยากเจอคนที่เขารักเราที่เราเป็นเราแต่ว่าก็ต้องรอดูไปก่อนไม่รีบร้อนค่ะ
เพราะว่าคนเป็นคนในวงการที่เรามักเจอคนแบบว่ารวดเร็วไม่ค่อยเข้าใจเรา
อืมอาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ในวงการเลยบางทีก็มีบ้างค่ะก็มีบ้างที่แบบว่าริต้าก็เลยต้องระวังตัวเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อยๆดูค่อยๆคุยกันไปก็มีคนเข้ามาค่ะ ค่ะ
อยู่ที่นู่น
แต่ยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปถึงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อยู่ที่นู่นอ่ะ
ก็ก็มีบ้างค่ะก็มี แต่ว่าไม่ใช่ค่ะก็มีบ้างอะค่ะ
อืม เขารู้ไหมว่าเราแบบอยู่เมืองไทยเป็นนางเอกดังเลยนะอะไรเงี้ย
เราก็ไม่ได้บอกเขาอะค่ะ
อ๋อ
แต่บางคนที่ริต้าเรียนอย่างเงี้ยก็มีคนเป็นในคลาสไม่มีคนไทยเลยแต่ว่ามีคนเขมรเขาก็แบบ
อืม
ดูละครเราด้วยเขารู้ด้วยว่าเรื่องล่าสุดเรื่องใหม่คืออะไรแล้วก็มาถามว่าใช่ศรีริต้า
เออ
เจนเซ่นหรือเปล่าเป็นคนเขมรนะคะเขาเขาเขาดูละครด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ ปลื้มไหมคะแบบโอ้โหแบบ
ก็ดีใจค่ะแต่ก็ช็อกเหมือนกันก็ไม่คิดว่าจะมีคนรู้จักเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนาะ อื ม
ค่ะ
แสดงว่า go inter เนี่ยฮอตนะอะไรเงี้ย
ค่ะมีสงสัยมีละครอะไรไปฉายที่นู่นค่ะ
อื
ค่ะ
มโอเคเนาะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณถ่าย ถ่ายรูปนิดนึงนะคะ
ขอบคุณมาก